ฉลามชอบงับคุณ
โอเคครับผมเริ่มกันที่ท่าแรกเลยนะครับเริ่มแรกเนี่ยฉลามนะครับจะตกไปทางด้านซ้ายก่อนที่หนึ่ง สองและกลางสามนะครับจากนั้นงับงับเนี่ยให้เป็นที่และสี่งับงับแบบนี้เลยนะครับจากนั้นครับผมให้เอามือนะครับแตะที่อกห้าซ้ายหกและชี้ไปข้างหน้าเจ็ดและแปดนะครับจากนั้นครับผมท่าต่อไปเป็นหัวใจ ขวาหนึ่งซ้ายสองและยื่นไปข้างหน้าครับสาม สี่และจากนั้นโบกมือครับขวาห้าซ้ายหก เจ็ด แปด จากนั้นท่าต่อไปเป็นงอด้านซ้ายก่อนที่หนึ่ง สอง สามสี่และชี้ครับผมมือขวาชี้ด้านซ้ายต่อเลยห้ากลางหกขวาเจ็ดและกลางแปด จากนั้นท่าต่อไปครับมองขวาก้าวขวาหนึ่งสองและสลับซ้ายสามสี่ละลายที่อกห้า หกสี่เจ็ด แปด เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองเต้นกับเพลงนะครับเร็วขึ้นบ้างเดี๋ยวผมจะนับจังหวะเร็วขึ้นลองเต้นพร้อมกันดูนะครับเตรียมพร้อมครับห้า หก เจ็ดฉลามมาหนึ่งสองสามงับงับอกห้า หกชี้เจ็ดหัวใจขวาหนึ่ง สองยื่นสามโบกมือขวาห้าซ้ายหก เจ็ดและงอที่หนึ่งสองสามชี้ซ้ายต่อห้า หก เจ็ดและมองขวาและซ้ายอกที่ห้า หกเปิดเจ็ด แปด เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวลองกับเพลงนะแบบ slow motion ดูนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผมไปเลยครับ โอเคครับผมเตรียมพร้อมครับรอจังหวะนะ ห้า หก เจ็ดงับซ้ายเลยหนึ่งขวาสองกลางสามงับงับอกห้า หกชี้เจ็ด แปดหัวใจหนึ่ง สองยื่นสามสี่โบกมือห้า หก เจ็ด แปดงอหนึ่ง สองสามสี่ชี้ซ้ายห้ากลางหกขวาเจ็ดกลางแปดมองขวาหนึ่ง สองซ้ายสาม สี่อกห้า หกสี่เจ็ด แปด เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากๆครับ และก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพลงฉลามชอบคุณงับนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะลองฝึกเต้นนะครับ ก็สามารถฝึกเต้นได้เลยนะครับ เพลงนี้ไม่ยากนะครับผมระดับประมาณสามดาวเท่านั้นเองนะครับ ใครที่อยากจะลองเต้นก็ลองเต้นกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะจากกันนะครับ ฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย เฮ้เฮ้